ผมตกเครื่องครับ
อาศัย
อาเซ อากาศร้อนมากเหมือนที่ไทยเลยครับทุกคน
Hello.
Hello ซื้อน้ำขวดละ 200 กว่าบาทนะครับ และเมื่อสักครู่นะครับเราก็ขึ้น roller coaster สีน้ำเงินเหลืองตรงนั้นไปเป็น roller coaster ที่ใหญ่ที่สุดใน park แห่งนี้
Poised to become the next great
สวัสดีครับแล้วพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ลุยโลก แต่วันนี้เป้จะไปลุยที่อเมริกา 10 เดือนเต็มนะครับตื่นเต้นมากเลยแล้วตอนนี้ผมก็ได้เช็คอินกับสายการบินเดลต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะบินจากกรุงเทพไปที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็จากเกาหลีใต้ไปแอตแลนตาและแอตแลนตาไปที่ฟลอริดานะครับก็ใช้เวลาทั้งหมดเกือบ 24 ชั่วโมง เราจะไปถึงที่นั่นก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันนี้วันที่ 26 ใช่ไหมครับเราจะไปถึงเกือบเที่ยงคืนที่อเมริกาครับผมแล้ววันนี้มีคนในครอบครัวมาส่งผมกันเยอะมากเลย โอ้ยพอหน่อยเร็ว
ขอให้ทุกอย่างราบรื่นเดินทางปลอดภัยอัลลอฮ์คุ้มครอง ขอให้น้องเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับ และตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นเครื่องไปที่เกาหลีครับนั่งเครื่องอีก 6 ชั่วโมงเต็มๆ แล้วเราก็ถึงเกาหลีแล้วครับเตรียมตัวเปลี่ยนเครื่องไป USA กันต่อครับมีเวลาในการเปลี่ยนเครื่อง 1 ชั่วโมง ไปครับ เอาเลยทุกคนตอนนี้ผมตกเครื่องครับโหมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับผมการมาทำงานครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยสายการบินของผมที่นั่งมาจากกรุงเทพนะครับมาลงที่กรุงโซลและกรุงโซลมาลงที่แอตแลนตาและแอตแลนตาจะต้องไปลงที่ฟลอริดานะครับแต่ว่าผมมาตกเครื่องที่แอตแลนตาคือปัญหาคือทางบริษัทนะครับจองเครื่องบินให้ผมมีเวลาในการทำตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เช็คกระเป๋าเช็คอินกระเป๋าอีกรอบหนึ่งมีเวลาแค่ 2 ชั่วโมงซึ่ง Immigration ก็จะบอกว่า Immigration ของอเมริกาเขาไม่แคร์เลยครับว่าคุณจะตกเครื่องหรือเปล่าก็คือเราต้องต่อแถวอยู่ดีภายใน 2 ชั่วโมงอ่ะไม่ทันแน่เพราะว่าผมดูแล้วเฮ้ยยังไงดีวะตั๋ว ก็อีกประมาณแค่ 10 นาทีเครื่องจะออกแล้วแต่ยังอยู่ในแถว Immigration อยู่เลยยังไม่ได้ตรวจคนเข้าเมืองเลยก็เลยพิมพ์ข้อความไปหาที่บริษัทบอกว่าน่าจะไปไม่ทันไฟที่เขาจองให้ก็นั่นแหละครับไม่ทันจริงๆและเราก็ต้องทำเรื่องเพื่อที่จะจองไฟใหม่ในวันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับทุกคน เฮ้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ถ้าแนะนำนะครับใครที่ต่อเครื่องเพื่อที่จะไปในอเมริกาแนะนำให้มีเวลาในการตรวจคนเข้าเมืองอย่างน้อยสัก 2-3 ชั่วโมงกำลังดีครับ ถ้า 2 ชั่วโมงผมว่าไม่ทันแต่ตอนนี้โชคดีมากเลยเพราะว่าทางทีมงานของผมได้จองโรงแรมและก็ตั๋วเครื่องบินในวันพรุ่งนี้ให้ใหม่ วันนี้ก็ เดินทางกันยาวนานมากเลยครับทุกคน แต่ก็โอเค ยังมีโรงแรมให้นอน วันนี้เดินทางมาทั้งวันเหนื่อยมากครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนและเตรียมตัวเดินทางกันต่อในอีกวันพรุ่งนี้ครับผม ไปนอนก่อนนะ ฝันดี ทุกคนครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินแอตแลนตานะครับ ที่ USA ซึ่งเมื่อวานต่อเครื่อง ซึ่งเกิดข้อผิดพลาดในการต่อเครื่อง คือต่อแถวที่ Immigration นานมากๆ ก็เลยตกเครื่องทำให้วันนี้เราต้องเดินทางใหม่อีกรอบนะครับ และตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้วครับผมทุกคน flight ของเราจะบินในตอน 8 โมง 50 นะครับ 8 โมงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรานั่งพักผ่อนดูวิวสวยๆ กับที่สนามบินแล้วก็เดี๋ยวเดินทางไปกันต่อที่ซาราโซตาใช่เราจะไปซาราโซตาจากแอตแลนตานั่งเครื่องบินอีกชั่วโมงครึ่งนะครับ การเดินทางมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเยอะมากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวรับมือกับทุกสถานการณ์ครับผม และตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วครับว้าว ทันเวลาไม่สาย เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปกันเลย และแล้วเราก็มาถึงที่ซาราโซตาแล้วนะครับ วันนี้เราก็เก็บของที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วออกมา hang out ทานข้าวอาหารกลางวันกับเพื่อนๆของเรานะครับ อากาศร้อนมากเหมือนที่ไทยเลยครับทุกคนประมาณ 35 องศา 31 องศา
Very warm. Hello.
<laughs> Hello สาวสวยของเราทั้งสองคนก็มาด้วยนะครับ
First day in US.
First day in US.
Yeah. Banana with the coffee. Yeah.
Can you show me your food?
Acai. Kids.
Acai Kids และนี่คือร้านอาหารมื้อแรกที่ USA นะครับ ผมได้สั่งข้าว Chicken Summer และตอนนี้เราก็อยู่ที่ฟลอริดาแทมปาครบ 1 อาทิตย์แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่มีเวลาที่จะถ่ายวิดีโอเลย เพราะว่ามาถึงได้พักแค่วันหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำงานตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เป็นวันแรกอาทิตย์ละวันนะครับ ที่เราได้มีวันพักผ่อนหลังจากการทำงานแล้วก็ซ้อมหนักวันนี้ผมได้ไปเดินที่ Target นะครับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ของก็ถูกสำหรับเขาแต่ว่าแพงสำหรับเราครับผมเราก็ได้ซื้อของมาเต็มเลยครับทุกคนนี่ครับผมได้ข้าวสารมาถุงใหญ่ เพราะว่าเรามีหม้อหุงข้าวแล้ว เราทำกับข้าวกินกัน แต่ว่า ที่โรงแรมเขาห้ามทำกับข้าวนะครับ แต่ว่าเรา แอบทำอย่าไปบอกใครนะจุเอาไว้ นี่ทุกคนผมไปเจอน้ำในซูเปอร์มาร์เก็ตมาครับ Peach and Mango อร่อยมากครับ กินแล้วแบบสดชื่น แล้วก็ที่สำคัญแคลอรี่น้อยด้วยแค่ 20 กิโลแคลอรี่เท่านั้น
Cheers! Approved?
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่ฟลอริดานะครับ เป็นอาทิตย์ที่ 3 แล้วที่ผมมาถึงที่ USA 3 อาทิตย์เต็มๆนะครับ และเราไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนเลยเพราะว่าผมทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็พักผ่อน แต่วันนี้นะครับเป็นอาทิตย์ที่ 3 เราเลยตัดสินใจไปเที่ยวข้างนอกกันครับทุกคน3 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็คือทำงานทุกวันนะครับ เพราะว่าเราได้ทำโชว์ใหม่ของ Disney on Ice แล้วก็เราต้องซ้อมทุกวันซ้อมหนักมาก มีอะไรให้ทำตลอดเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าออกจากโรงแรมกลับโรงแรมมาอีกทีนึงก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เลยไม่มีเวลาที่จะออกไปเที่ยวไหนเลย และวันนี้เป็นวันหยุดอาทิตย์ที่ 3 ผมก็ต้องการที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก ซึ่งเพื่อนได้จองตั๋วสวนสนุกครับทุกคนที่ฟลอริดานะครับ เมืองเทมปานะครับ ชื่อว่า Busch Garden อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้แต่ผมไปถ่ายป้ายอีกทีหนึ่งเพราะว่าเพื่อนจองตั๋วให้เป็น complimentary จากเพื่อนนะครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงครับ เราอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม เรากำลังจะรอรถของเพื่อนมารับ ซึ่งเขาบอกว่าสวนสนุกแห่งนี้มีทั้ง roller coaster มีทั้งสวนสัตว์สวนน้ำ แล้วก็ที่สำคัญมีโชว์ไอซ์สเก็ตด้วยครับทุกคน ตื่นเต้นมากอยากไปดูโชว์ไอซ์สเก็ตครับ แล้วก็อยากเล่น roller coaster ด้วย นะทุกคน 3 อาทิตย์แล้วไม่ได้เที่ยว ขอสักหนึ่งวันในการเที่ยวสวนสนุกครับผม และตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่ Busch Garden นะครับ นั่งรถมาเกือบชั่วโมงหนึ่งจากที่โรงแรมมาถึงเทมปาอากาศร้อนมากๆนะครับ 32 องศา แล้วก็สิ่งแรกที่เราเจอหลังจากจอดรถครับทุกคน เราเจอกับทางเข้าแล้วก็ roller coaster ที่ใหญ่นะครับ ผมเห็นลางๆว่าแถวหนึ่งสามารถนั่งได้ตั้ง 4 คน เอาเลยครับทุกคน แล้วตอนนี้เราก็มาถึงหน้าทางเข้า Busch Garden แล้วครับทุกคน ซึ่งข้างในนี้เราก็จะมีทั้งสวนสัตว์แล้วก็รถไฟเหาะนะครับ แล้วก็มี roller coaster ด้วยทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ เราก็ได้ทำการ เราก็ได้มีตั๋วแล้วนะครับ ซึ่งมาริโอนะครับ เป็นคนจัดการเรื่องตั๋วให้ ซึ่งนี่เลยตั๋วของเรา Obrigado มาริโอ แล้วก็ไอซ์โชว์นะครับก็จะมีโชว์ตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ แล้วก็บ่าย2 4โมงเย็นและ6โมงเย็นนะครับ มีโชว์วันละ 4 รอบเลย เดี๋ยวเราจะไปดูรอบเที่ยงครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทัวร์เที่ยวเล่นเครื่องเล่นที่ Busch Garden กันครับ และสำหรับใครที่พาเด็กๆมานะครับ เขาก็จะมีส่วนสูงให้วัดว่าสามารถเล่นเครื่องไหนได้บ้างนะครับ เริ่มจาก38 สูงสุดที่ Sky Rider เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องนี้ เป็นเครื่องเล่นที่สูงมากที่เสียวมากแล้วก็ใหญ่มากครับทุกคน และเราก็มากับกลุ่มเพื่อนของ Disney on Ice นะครับ กลุ่มใหญ่มาก Sandre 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 แล้วก็เข้ามาอย่างแรกที่เราต้องซื้อก็คือน้ำนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก น้ำขวดหนึ่งราคาอยู่ที่ 6 ดอลลาร์ ขวดละ 200 กว่าบาท และหลังจากที่เราซื้อน้ำขวดละ 200 กว่าบาทนะครับ เราก็จะไปเล่น roller coaster ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ และที่สูงที่สุดที่เสียวที่สุดใน Busch Garden แห่งนี้นะครับ ซึ่งเราจะไปกันเลย เราจะไปที่ Montu นะครับ และนอกจากสวนสนุกแล้วนะครับ ที่นี่ก็จะมีสวนสัตว์แล้วก็สวนน้ำด้วย ครบเลยครับ มีทั้งโชว์สัตว์ โชว์ไอซ์สเก็ตแล้วก็โชว์การแสดงต่างๆนะครับ รวมถึงเครื่องเล่นที่หวาดเสียวอย่าง roller coaster แห่งนี้นะครับ เข้ามาเราก็จะเจอสวนสัตว์เลย ชื่อที่เราเห็นก็คือ tiger น้องเสือ ซึ่งคนสามารถเข้าไปนั่ง ผมว่าไม่น่าจะใช้ใครก็ได้นะ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับ เครื่องเล่นที่ใหญ่ที่สุดในสวนสนุกแห่งนี้นะครับ เป็นรถไฟเหาะตีลังกาที่มีความเร็วและสูงมาก และเมื่อสักครู่นะครับเราก็ขึ้น roller coaster สีน้ำเงินเหลืองตรงนั้นไปเป็น roller coaster ที่ใหญ่ที่สุดใน park แห่งนี้ครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าสนุกมากทุกคน เป็นเครื่องเล่นแรกที่มาเล่นที่อเมริกาที่ฟลอริดาแห่งนี้ครับทุกคน และต่อไปเราก็จะไปเล่นเครื่องไหนต่อ เรายังไม่รู้เรากำลังเดินหาครับ เราสามารถมองเห็นยีราฟจากตรงนี้ได้ด้วย วันนี้เราแต่งตัวเข้ากับธีมของสวนสนุกนะครับ มีทั้งยีราฟสิงโต ฮิปโป หมา ช้าง หมี แล้วก็นก นี่ยีราฟ เราเจอยีราฟแล้วทุกคน Hello friend ดีมากทุกคนสวนสนุกที่นี่อยู่ติดกับสวนสัตว์อยู่ในสวนสัตว์แล้วก็มีเครื่องเล่นที่ใหญ่มาก และหลังจากที่เราเดินกันใน park นะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรง คือร้อนมากๆ เราต้องเข้ามาหลบกันใน shop ของที่ park แห่งนี้ ซึ่งข้างใน shop ก็มีแอร์ให้เราได้เย็นชื่นใจดูคอแบบเปียกหมดแล้ว แล้วก็มีของที่น่าสนใจของที่ระลึกเต็มเลยครับ เอาละครับทุกคนแล้วเมื่อกี้ผมเพิ่งไปขึ้นเครื่องเล่นที่ใหญ่ที่สุดและเป็นเครื่องเล่น roller coaster ที่ทำมาจากไม้ และมีความสูงและมีความเร็วมากที่สุด เร็วกว่าเครื่องแรกที่เราไปเล่นอีกครับ ก็คือเครื่องนี้ครับ Iron Gwazi ครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเสี่ยวมาก แต่ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วเขาก็เลยปิดไม่ให้เล่นนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว แต่จะบอกว่ามันเป็นเครื่องเล่นที่เสียวไม่คาดคิดว่ามันจะเสียวขนาดนี้ มันเสียวมากๆ มันแบบ oh my god ตอนที่มันลงมาคือแบบ <gasps> หัวใจจะหลุดออกไปอยู่ข้างหลังอ่ะ เกือบคว้าหัวใจกลับมาไม่ทัน แต่มันสุดยอดมากผมอยากเล่นอีกแต่ต้องรออากาศดีกว่านี้ก่อน เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปครับไปเล่นหาอะไรเล่นหาอะไรทานก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูโชว์ Ice Skate Time ร้อนฝนก็จะตกนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกิน กินแล้วก็กินดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับเราก็เข้ามานั่งอยู่ในโรงละคร ซึ่งข้างนอกฝนตกหนักมาก เครื่องเล่นทุกอย่างปิดหมดเลย
Tiny, my face is fat.
ข้างนอกฝนตกหมดเปียกหมดเลยครับ แล้วเราก็มานั่งอยู่ในโรงละคร Show on Ice A Magic
Rhythm of nature.
Journey on Ice ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมง52อีก 8 นาทีนะครับ เราจะเริ่มดูการแสดงโชว์ดิสนีย์ไม่ใช่ดิสนีย์นะA Magic Journey on Ice
Hari stands at the edge of destiny, poised to become the next great.
จบไปแล้วนะครับสำหรับโชว์ Ice Skate ที่สวนสนุกนะครับ เป็นโชว์ที่อลังการมากมีทั้งกระโดด แล้วก็หมุนแล้วก็โหนเชือก โหนบาร์กายกรรมต่างๆ ถือว่าดีมากครับ 20 นาทีสุดๆ คือโชว์แบบอลังการมากครับ เวทีก็ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ว่าเขาสามารถเล่นสเก็ตเขาสามารถกระโดด double กระโดด triple ได้ เก่งมากจริงๆครับนักแสดงยอมรับเลย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นต่อครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว ไปกันเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปสวนสนุก Busch Gardens นะครับ เป็นวันที่สนุกมาก มีทั้งแดด มีทั้งฝน มีทั้งลม มีทั้งหนาวนะครับ เต็มอิ่มกับสวนสนุกไปแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปนอนพักแล้วก็ไปซื้ออาหารมาทำกับข้าว เตรียมสำหรับ week หน้ากันต่อครับผม ขอตัวลาไปก่อน แล้วต่อไปเราจะไปที่ไหนยังไม่รู้ เดี๋ยวขอตัวกลับไปนอนก่อน แล้วเจอกันใหม่วันหน้า และแล้วเราก็มาถึงวันสุดท้ายที่ฟลอริดาที่สตูดิโอนะครับ เราก็อยู่กันที่สตูดิโอซ้อมพร้อมกับโชว์ 3 อาทิตย์ โดยที่ไวมากภายใน 3 อาทิตย์นี้เราทำงานเกือบทุกวัน แล้วก็วันนี้มีการคัดเลือกนักแสดงเพื่อพิทำการ Presentation ว่าใครจะแสดงเป็นบทไหนเป็น Understudy ตัวไหนนะครับ แล้วก็เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้ววันนี้เราก็มาถึงโรงแรมเก็บของเตรียมที่จะย้ายเมืองไปกันที่โอร์แลนโด เราจะนั่งรถทัวร์นะครับไปกับคณะของเราประมาณ 2 ชั่วโมงจากที่สตูดิโอจากที่โรงแรมของเรานะครับ ที่เมืองนี้ไปที่โอร์แลนโดเพื่อที่จะไปโชว์ภายในอาทิตย์หน้า เราจะโชว์กันวันแรกวันศุกร์แต่ก่อนที่เราจะโชว์นะครับพรุ่งนี้วันจันทร์และวันอังคารเรามีวันหยุดตั้ง 3 วัน เราจะไปเที่ยว Disney World and Universal Studio แต่ตอนนี้เดินทางไปออร์แลนโดกันก่อนครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป้ลุยโลกด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ออร์แลนโด บ๊ายบาย